แก้วไหม แก้วพูนแก้วแก้วใสเด้ออยู่พุ่นเด้อจ้ะ โอ้บอก จ้าจ้า
อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานหรือพี่อ๋อรัชนีฟิล์มนะครับมาครับ วันนี้เป็นวันหวยออกอีกหนึ่งวันนะครับเด้อวันนี้มีหวยราวหวยอะไรสักอย่างหวยต่างประเทศเนาะก็มี เอฟ ซี นะครับมาจากโคราชนะครับ แล้วก็เคยถูกมาแล้วใช่ไหมงวดที่แล้ว ถูกหวยต่างประเทศมาแล้วนู่นครับแม่หมอนะครับแม่หมอเสื้อลายแม่หมอเสื้อลายครับเอ๊ะเนาะคนโคราชนี่จริงๆไงเนาะโอ้
คนโคราชมันจะจันเป็ด ใจเอาอ่ะนี่
เอ๊ะ
คนโคราชใจเอาอ่ะ
ใจเอาเนาะโอ้ยคนโคราชนี่ใจเอาเนี่ย
เมืองบ้านแล้วนะ
พูดอีกอย่างหนึ่งบ้าหวย
บ้าหัว
พูดอีกอย่างหนึ่งคือบ้าหวยเนาะ
ป่าอยากได้เนาะ
โอ้ มองมาแต่ไกลคิดว่าย่าผมเนี่ยนี่ย่าผมเสียตั้งนานเลยมองคือย่าย่าผมก็อยู่ทับสวายแหละ
เนี่ย โอ้ทับสวายบ้านฉันดอกก็ทับสวาย
ครับ เนี่ยมองมาแต่ไกลเอ้าทำไมย่า <laughs> เดินมานี่ได้เออ
ทับสวายอยู่ไอ้นั่นเนาะ
เออนามสกุลผมก็ธนันไทยสงฆ์เด้
โอ้
ธนันไทยสงฆ์
นั่นเป็น
อ่ะนะครับ
ฉันก็อยู่ลูกสะใภ้อยู่นั่นแล้วอืมอยู่ทับสวายก็ส่งเด็กไปให้มันก็ถูกมันก็ให้มาสี่พัน
ก็ เนี่ย นั่น
ฉันก็เอาไปถวายคืนฉันมีเอาไหวพอบาท
เอ อนี่นี่บุญต่อบุญเนาะยายเนาะ
จ้าฉันบุญต่อบุญฉันไปทำบุญต่อเลยศาลไอ้
เออ เนาะ
พระธาตุ
นั่นเป็นไง
ได้ไปดอกก่อน
ได้สี่พันขอให้ได้สี่ล้านเลยยายเด้อวันนี้ครับสาธุยาจะได้สี่ล้าน
จ้าถูกวันนี้ให้ได้ได้พ่อได้ไปทำบุญต่อ
ครับ
มาเอาดอกก่อน
ครับเพราะพอสี่พอยายเอาไปสี่ล้านให้ผมสองล้านไง
จ้า
หวยมันต้องถูกหกล้านใช่ไหม
เออ
นั่น
เมื่อจะทำบุญทำทาน
เออนั่นนั่นนั่น
เอาคนเดียวไม่ได้ดอก
นะ เอ้าว่าไงอาจารย์ให้ตัวไหนเอานี่เหรอเอาอาจารย์จุดเต็มอะไรเนาะนี่งวดที่แล้วให้อะไรนะ
ไอ้สองศูนย์หนึ่งจ้ะแต่ว่าฉันซื้อสองศูนย์หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันก็ซื้อสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลย
มันออกหวยลาวเจ็ดสองศูนย์ซื้อหกกลับ
โอ้ซื้อกี่บาทครับ
ซื้อสิบห้าบาท
โอ้
ฉันถูกสามตัวตรงเนาะ
เฮ้ย
ฉันถูกสามตัวตรง
ได้เท่าไหร่กัน
จ้ะ สองบาท ฝันว่าสองบาทเดิมเพื่อนไม่ได้
โอ้ย โอ้เอาเอาเอา
อืม
สองสองบาทอยู่เฉย
คนนั้นแล้วก็ได้จำหนึ่งจะมาใหม่อยู่นี่
อืม โอ้ ยเนาะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มาเอาใหม่อยู่นี่
งวดนี้ก็จะเอา
เติมเงินไว้แล้ว
มันซื้อได้มันซื้อได้สูงสุดกี่บาท
จักบาทด้วยนางสูงสุดนะ
ๆจ้ะซื้อได้เท่าหวยไทยแหละค่ะ
มันซื้อ ซื้อสูงสุดได้เท่าหวยไทยเลย
จ้ะ
โอ้ซื้อกี่บาทก็ได้
จ้ะ
โอ้เอาวันนี้ทุ่ม
งวดนี้แหละเอาให้ได้
ทุ่มสี่พันเลยเนาะ
อืม
เอามาสี่พันนี่เป็นเงินไทยก็สี่ล้านเอามาสี่ล้านสี่ล้าน
สมพรปาก
หาถูกให้ได้เลยสี่ล้าน
ไหน ครับ อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ วันนี้มีลุ้นคือ เอานะครับ มาลุ้นนะครับ ซื้อได้ตั้งแต่เริ่มต้นนี่นะฮะเอาซื้อให้ทันนะครับแปดสามอะไรพี่
แปดสามตรงดิ่งเลยนะคะ
อ่ะเด็กหญิงดีลูก
แปดสามนะครับท่านผู้ชมเนาะมาแล้วนะครับ
เด็กหญิง เด็กหญิงดีเด็กหญิงดีจนต้องลุกแล้วนะครับเด็กหญิงดี
เด็กหญิงดีจะดี
หนูดีมีเรื่องเล่าค่ะลูก
นะ เด็กหญิงที่มากับเขางวดที่เอ่อ
ยังไม่มา
ยังยังยังไม่มา
งวดที่แล้วพาแม่มาวันนี้พายายมา
อืม
ฉันไม่ได้มาเลยเออฉันก็มา
เห็นเขาได้นั่นดีใช่ไหมเห็นเขาได้ใช่ไหมล่ะ
มาลุ้นตัวที่สามครับ
ค่ะ
นั่นนะเห็นก็ได้
ท่านผู้ชม
เห็นก็ได้ก็อยากได้แล้วนั่งเฉยๆเนาะ
ไผก็อยากได้แล้วเจ้าเนาะ
อยากได้ไป
แปดสามแปดสามมาแล้ว
ถ้าบ่อยากได้เนี่ยบ่ทอสังขารมาขนาดนี้เนาะ
ว่าเออสังขาร
รู้แต่ฉันมาแต่ละ
แปด
ของฉัน
คนเดินทาง
สามแปดสาม
หมวกไหม
เออ
รีบลุกเลยเหรอ
รีบลุกเลย
ขอแต่ว่าแว่วๆมาไปไปน้ำเหรอ
จักคนที่ไปใส่จับรถแล้วเท่านี้เฝ้าแล้ว
เออ เออ
นะครับ มันเป็นเป็นที่ที่หวังเป็นที่พึ่งนะครับ ของ
ยึดเหนี่ยวยึดเหนี่ยว
สวเฮานะครับหลายๆคนเท่าไหร่นะครับร่วมทั้งแอดน้ำนั่นแหละ ที่ขี่รถหลังคดหลังแข็งบ่แม่นหยังอยากได้
คุณ
ยูทูบเบอร์อยู่โคราชเด้อเพิ่นว่าคนโคราชบ้าหวย
พี่น้องกันจ้ะไอ้โคราชฉันนครราชสีมา
เว้ย
บ้าก็ไม่เป็นไรดอกบ้าก็ให้ถูกเด้นี่ก็ก็
เดี๋ยวยายนี่ตีแกได้เนี่ย
นี่นี่คนนี้เขาพูดนี่ไม่ใช่ผม
จ้าไม่เป็นไรคนไหนก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
โอ้เสียงล่อเรือนี่ชัดเจนนะแม่เนาะ
มาไล่แกที่ให้รองเท้าฉันนี่แกนั่งทับ
ติดบุรีรัมย์
ให้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
<laughs> โคราชติดบุรีรัมย์
หมดยัง
กำลังจะเชื่อว่าเป็นโคราช แต่ว่ารอเรือทำไมชัดเหมือนแถวสุรินทร์บ้านเรา
มาแล้ว
มันแก่ตัวมาแล้วไงมันก็เลยไปอย่างนั้นแหละ
โคราชโคราชเป็นอำเภอที่ติดติดติดบุรีรัมย์อะไรนะเมืองยางป่ะ
ใช่ค่ะเมืองยางติดบุรีรัมย์
น่ะเมืองยางเมืองยาง ถ้าคนโคราชทางสีคิ้วจะพูดอย่างผม
ติดบุรีรัมย์
อืม
มันก็เลยติด
มาตาม
มันมันก็เลยติดเรือ
ได้ยังได้ยังได้ยังสองโอ้ยสองจริงสองจริง
แปดสามสองแปดสามสอง
เอาเด้อครับเด้อ อ่ะนะครับหวยอะไรนะหวยต่างประเทศป่ะ
ต่างประเทศต่างประเทศ
หวยต่างประเทศนะครับวันนี้หวยต่างประเทศนะครับมาแล้วนะครับอ่ะ
สามสอง
ซื้อเร็วก็ได้เร็ว
ซื้อตั้งแต่
นะมีอั้นไหมไม่อั้นเนาะ
ไม่อ่านดอก
ไม่อั้นดอกไม่อั้นดอกเนาะ
นะครับนี่ก็เป็น
หวยเราไม่มีอั้น
พี่น้องนะครับจากโคราชเนาะนะครับเดินทางมา
อ่านอยู่ค่ะอ่านคือกันแต่สื่อค่ะ
อ๋อถ้าซื้อชาเนี่ยอั้นเลยเนาะ
มันหลดอัตราจ่าย
มาวันจันทร์มื้อนี้วันพุธ
มันมันใจน้อยนะถ้าไม่อ่านก็มันใจน้อย
นะครับ
ใน
โอ้อายุปานนี้ยังรู้หวยลาวหวยเร็วเนาะผมยังไม่รู้ดิ
มาวันจันทร์ถือสามโต
ไหนล่ะ ไหนล่ะเด็กหญิงดีหนูดีไปไหนล่ะ
ก็เลยพากันมาใหม่นะครับ
หนูดีนั่งอยู่นี่ค่ะ
เอาเลย <laughs> มองไม่เห็น
เดี๋ยวหนูดีแล้ว
<laughs>
นะครับเอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับท่าน
นะครับ
สามตัวได้สองตัว
ผู้ชมนะครับแปดสามสองเนาะนะครับ
นี่นี่
มาจาก
ส่งให้ส่งให้นะ
เอ๊ะบอกลูกชายกูตรงนี้
ทั้งคณะนะครับ
อยู่ไต้หวัน
จะเอาโชคต่องวดนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคม จะเอากลับไปฝากลูกฝากหลานให้ได้นะครับงวดนี้นะครับ ขอสามตัวตรงๆ
เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งนะครับใกล้วัน อ่าเพราะอ๋อใช่ใช่วันนี้คือ หวยต่างประเทศออกนะวันพุธหวยต่างประเทศ อ่าเพื่อนบ้านประเทศใกล้เคียงเรานี่แหละเนาะวันนี้ก็เลยจะค่อนข้างจะคึกคักนิดนึง วันนี้ซื้อได้ทั้งวันไม่มีอั้นนะครับ
มานั่งก่อน
ไม่มีอั้น
จ้ะฉันโดนฉัน ร้อนร้อนร้อนก็มานั่งก่อนมานั่งตากแอร์เย็นๆก่อน
ตาเจ๊ก่อน
โอ้ยร้อนเข้าไป
เอา
ร้อนตะปลาย
เอาคน
ร้อนตะปลาย
ออกมาคือยังเย็นบดวันอยู่ว่าวัน
ลงสักไป
อืม
เออผิดไปอาจจะบอก
ว่าก็เย็น
เอาเถอะนะทนรอดอีกไม่อีกไม่กี่ปีแล้วนะ พวกผมนี่ยังทนรอดนี้ไปอีกนาน
ฉันก็นานคือกัน
ฉันก็ทนหลายกันแน่
ทนหลาย
<laughs>
ร้อยกว่าปีนู่น
ปีแล้ว
ฉันไอ้ซื้อน้ำ
ทน เอารุ่นเนี่ยทนรอดนี้ได้ไม่ได้กี่ปีแล้วนะ
แม่นว่าทุกเรื่อง
ยายซื้อน้ำแข็ง
<laughs> ผมพูดถูกไหม
จ้า
เออ
หนูก็แปดสิบแล้วเนาะ
ไม่ต้องเอาน้ำเย็นยาย
เนาะโอ้ทนรอดนี้ไม่กี่ปีแล้วนะ
แปดสิบ แปดสิบกับเก้าสิบร้อยเหลือ
อืมเดี๋ยวก็ไปอยู่บนสวรรค์ละเว้ย
ในสองปีสอง
อืม หยอกเพื่อความคึกคักคึกคืน
มีความสุข
อืมเป็นความสุขเนาะ
จ้า
อยู่กับลูก แต่อย่าจะเที่ยวไปตากแดดบ่อยหลายเด้เห็นข่าวๆเห็นไหมนั่น ไปร่มร่มฟุกอะไรไปโอ้
ตากแดด
แดดมันแดดไม่เหมือนเมื่อก่อนนะยายเนาะ
จ้า
แดดมันแรงเกินปีหลังๆมานี่ เมื่อก่อนสามสิบห้าสามสิบหกนี่คือว่าร้อนเนาะเดี๋ยวนี้สี่สิบสอง อุณหภูมิประเทศไทย
ไอ้สิบสองเขาไอ้ตายเขา เขาต่างกัน
อืม
สี่สิบสองปี
บางคนเขาก็ว่าหัวยังไม่ทันงอกก็ตายแล้ว นะ ไม่ทันผมงอกว่ะเนาะอยู่ไม่อยู่ไม่ถึงอยู่ไม่ทันผมงอกว่ะ
โอ้มันอยู่กลางคนนี้
แม่ฉันนี่ไม่มีผมงอกดอกร้อยกว่าปียังงอก
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยเองมีงอกแล้วแต่ว่าเอง
อ่ะนะครับ
ที่คงคือ
ก็อัปเดตให้ดูในวันนี้เนาะมีอ่าหวยราวออก ก็มี เอฟ ซี มาจากโคราชนะมามาเพื่อที่เสี่ยงโชคอยู่
ไว้เหล่า เราเองก็ถือว่า
ถูกมาแล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้วถูก
บอกฉันนี่ไม่ได้มาสามคนดอก
อะไรนะ อะไรนะพี่สองสองเจ็ดศูนย์บอกหรืออะไร
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์เนาะหวยลาวเนาะนะครับงวดนี้ก็เลยมาเอาอีกครับงวดที่แล้วถูก
ละขนมของกัน
งวดนี้ไม่อ่ะ
ใหญ่ผมประมาณ
เลยใหญ่เลยใหญ่กระทู